ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูป ขอกราบขอบพระคุณพระคณะสงฆ์จตุรวักวัดจักรวรรดิราชาวาส ได้เมตตาสวดพระพิธีธรรมนะครับในวันนี้ ขอขอบพระคุณเจ้าคณะพระปกครองทุกรูปนับแต่ หลวงพ่อ พระสิริชัยโสพล เจ้าคณะเขตบางพลัด เจ้าอาวาสวัดดำเนินสารามและก็ขอบพระคุณพระคุณท่าน ซึ่งมีอารามใกล้เคียงเรียงกันกับวัดภักดีนาถ ซึ่งในที่นี้นะครับดีใจที่ท่าน อาจารย์พระมหาสวัสดิ์เกษรเมธีปริญญาธรรมเจ็ดประโยคเจ้าวาดวัดทอง ท่านเดินทางมาคงจะไปร่วมเสวนาที่ กรมกระทรวงวัฒนธรรมมาที่เรียบร้อยนะพรุ่งนี้ท่านรับพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักรนะครับซึ่งท่านก็มาทุกวัน ท่านบอกผมว่าวันนี้อาจจะไม่สะดวกแต่ท่านก็เมตตาเดินทางมานะธรรมจัดสัง <coughs> ขอกราบขอบพระคุณนะครับพระคุณท่านในอาวาสใกล้เคียงพระมหาสนธิตะสังวโรปริญญาธรรมแปดประโยคเจ้าวาดวัดใหม่เทพนิมิตร นะครับเจ้าอาวาสวัดเปาโลหิตเจ้าอาวาสวัดสิงห์นะครับ แล้วขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านที่ร้อยกองบทกรมอบแก่กับผม เมื่อสักครู่นี้มีท่านผู้หนึ่งบอกว่าใครร้อยกองถามถึงบอกว่าไพเราะมากก็ขอกราบขอบพระคุณองค์ร้อยกองนะครับคือท่านอาจารย์พระมหาปริทัศน์วรกิจโจ ปริญญาธรรมเก้าประโยควัดศรีเอี่ยมกรุงเทพมหานครนะครับเมตตามอบ ที่สำคัญนะครับขอขอบพระคุณพนักงานเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน กระทรวง และก็สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับทุกท่านที่มาอำนวยความสะดวกทำให้พิธีการศพของท่านพระครูสิริธนสาร สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในร่มเมตตาบารมีของหลวงปู่ พระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคล ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดพระนีนาถนะครับซึ่งหลวงปู่ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูป คณะสงฆ์วัดพระนีนาถมีทั้งพระภิกษุและสามเณรทุกรูปนะครับ ก็ขอบคุณท่านทุกท่านนะครับท่านคมสันพันวิชาติกุลพระธรรมชรัตน์ก็เดินทางมานะครับสนทนาปราศัยกันและทีมงานนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ ทำให้งานลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็สมเกียรติสมศักดิ์ศรี ก็ลำดับนี้นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เชิญหีบศพเข้าดังเชาเตาฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานน้ำปานะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนี้นะครับทีมงานพี่ตายร้านเสริมสวยหน้าวัดนี้นะครับได้มาอำนวยการแล้วก็ขอบคุณทีมงานดอกไม้ร้านละเอียดนะคุณละเอียดร้านดอกไม้หน้าวัดพระคีนาถนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งได้ทำให้งาน รุ่งไปด้วยดีอย่างความอุ่นใจเบาใจแก่ศิษยานุศิษย์วัดพระคีนาถและศิษยานุศิษย์ในท่านพระครูสิริธนสารนะครับของหนักจากแบกจงออกปากบอกแขกช่วยแบกหามทุกท่านจะช่วยการจะรุ่งไปด้วยดีนะครับถึงเหนื่อยยากแล้วเหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดียังมีอยู่นะครับความเหนื่อยนั้นพักวันสองวันก็หายแต่เครื่องหมายความดีนั่นคือความกตัญญูกตเวที ในพระคุณท่านผู้เป็นพระสังฆาธิการผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ ท่านเราก็จะมีความเอิบอิ่มใจทุกครั้งเมื่อนึกถึงว่าได้ทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์นะครับก็ลำดับนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเคลื่อนหีบศพเข้ายังเตาเผาเพื่อทำการฌาปนเผาจริงนะครับ